ครับสวัสดีครับ ผมอธิวัฒน์พัฒนพันชัยนะครับชื่อเล่นชื่อกบครับ ปัจจุบันเป็น CEO อยู่ 3 บริษัทนะครับก็มีบริษัทเทสยากรุ๊ป บริษัทศิลธนสารบริษัท BK พลังโชคครับ หลังจากที่ได้ศึกษาหาข้อมูลอยู่สักระยะหนึ่งนะครับก็เห็นว่าเรื่องของการทำแซกีเนี่ยมีช่วยในเรื่องของการปรับเปลี่ยนดวงชะตาได้แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็มีโครงการที่จะทำอยู่หลายๆโครงการนะครับก็ เชื่อว่าจะทำให้โครงการที่คาดว่าจะทำเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ ก็หลังจากที่ทำแซกีไปนะครับช่วงแรกก็ยังไม่เห็นอะไรสักเท่าไหร่ พอผ่านไปได้สัก3เดือน5เดือนเนี่ยอย่างแรกเลยคือสุขภาพเริ่มดีขึ้น นะครับตอนที่ไปทำแซกีเนี่ยมี อธิษฐานขอไว้ด้วยนะครับว่าให้น้ำหนักลดปัจจุบันลดลงมา18กิโลครับแล้วก็สุขภาพทุกเรื่องดีขึ้นหมดเลยนะครับแล้วก็เรื่องของธุรกิจเนี่ยก็มีโครงการใหญ่ๆที่เข้ามาพูดคุยกันแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะได้ร่วมทุนกับบริษัทใหญ่ๆเนี่ย 3-5 โครงการใหญ่ครับที่คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็จะเริ่มกันในปี 65 นี้นะครับ อยากให้คนที่มีความสนใจเรื่องของการทำแซกีนะครับต้องบอกเลยว่า เป็นเรื่องที่ อาจจะถ้าไม่เชื่อเนี่ยต้องลองครับเนื่องจากว่าตอนแรกทีเดียวก็ไม่เชื่อนะฮะแต่เมื่อได้ทำไปแล้วเนี่ย มันเริ่มเห็นผลตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยมันจะจริงไหมนะครับแต่ไม่ได้เร็วขนาดว่าทำปุ๊บเดือนหน้าดีขึ้นเลยนะครับแต่มันดีขึ้นเป็นลำดับแล้วก็จะเห็นเลยถึงการเปลี่ยนแปลงว่ามันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็เส้นกราฟเนี่ยมันขึ้นเป็น exponential นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่ยังลังเล เบื้องต้นเนี่ยให้สอบถามข้อมูลเข้ามาก่อนแล้วลองไปดูที่ไซต์งานก็ได้ครับ แล้วจะเห็นเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมีองค์ประกอบที่ครบไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยที่ดี นะครับพิธีการที่ถูกต้องตามหลักนะครับจีนโบราณเลยนะครับแล้วก็ ความพร้อมในเรื่องของการบริการที่เต็มรูปแบบครับ